สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มาพบกับพี่ตั้นอีกแล้วนะครับ ตอนนี้น้องๆกำลังอยู่ใน playlist นะครับของการต่อวงจรผ่านโปรแกรม PSpice Schematics นะครับ ตอนนี้จะเป็นใน EP แรกเลยนะครับ ที่เราจะเริ่มต่อวงจรกัน วงจรที่เราจะต่อกันในวันนี้ก็คือวงจรนี้นั่นเองครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต่อวงจรกันเลยครับ พี่จะสอนไปอธิบายไปเลยนะครับน้องๆ อันดับแรกเราต้องไปหาอุปกรณ์มาก่อนเลยครับ อุปกรณ์อยู่ตรงนี้ครับน้อง เราจะไปกดที่ปุ่มนี้นะ ปุ่มนี้ชื่อว่า get new part นะครับ ไปเลย กดเข้าไป กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมาครับ ให้น้องๆพิมพ์ที่ช่อง part name นะครับ ตัวแรกแรงดันไฟฟ้าก็คือ VDC ครับ VDC เป็นแหล่งจ่ายไฟกระแสตรงเป็นแบตเตอรี่นะครับ กดที่ place and close ตัวนี้เลยก็ได้นะครับ กดปุ๊บ โอเค วางลงไปเลย โอเคนะครับ พอวางไปแล้วปุ๊บ ถ้าเรา มันยังมีอุปกรณ์ติดอยู่ในมือเราเห็นไหมครับ ในเมาส์เราใช่ไหม กดคลิกขวานะครับ เพื่อให้มันหายไป กดคลิกขวาหายไปแล้วนะครับ โอเคครับ เราจะซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะ มาดูที่นี่นะครับ แว่นขยายตัวนี้นะครับ zoom area นะ พี่ก็จะคุมพื้นที่นี้นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค มันอยู่ต่ำเกินไปหน่อย เราก็จะกดไปที่อุปกรณ์เรา มันจะกลายเป็นสีแดง กดไปหนึ่งครั้งกลายเป็นสีแดง กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อลากขึ้นมาครับ โอเค เรียบร้อย เราจะใส่ค่าตามรูปวงจรเลยนะครับ อันนี้เป็น 120 โวลต์ใช่ไหมครับ 120 โวลต์ กดโอเค เสร็จแล้วนะครับ เราได้แหล่งจ่ายไฟกระแสตรง 120 โวลต์แล้ว ต่อไปครับ ตัวต้านทาน เราก็นี่เลยครับ เหมือนเดิม get new part นะครับปุ๊บ แล้วก็พิมพ์ตัว R เข้าไปเลยครับ โอเค พิมพ์แค่ R ตัวเดียวก็ขึ้นมาแล้วนะครับ กดเหมือนเดิมครับ place and close ตัวนี้นะครับ อ่ะ เอาตัว R มาใส่ครับ เรียบร้อย กดไป 1R แล้วนะ แต่ว่ามันยังมีตัวต้านทานติดเมาส์เราอยู่เห็นไหม เราก็ใส่ไปให้ครบครับ มีตัวต้านทานตัวนี้อีกตัวหนึ่ง 10 โอห์ม แล้วก็มีตัวต้านทานแนวตั้งด้วยใช่ไหมครับ ถ้าอยากจะหมุนอุปกรณ์ให้น้องๆกด Ctrl แล้วตามด้วย R นะครับ Rotate มันเลย Ctrl ตามด้วย R มันก็จะหมุนอุปกรณ์ไปได้เรื่อยๆนะครับ โอเค พี่วางแล้วนะปุ๊บ เป็น R3 นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีอีก R หนึ่งเป็น R ตัวที่ 4 หมดแล้วนะครับ กดคลิกขวาเพื่อให้อุปกรณ์ตัวนี้หายไปครับปุ๊บ หายไปแล้ว ถัดไปครับ น้องๆเห็นตรงนี้ไหมครับ ช่องขาวๆตรงเนี้ย เห็นมันขึ้นตัว R ไหม เราสามารถพิมพ์เข้าไปตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าเรารู้ชื่ออุปกรณ์ อย่างเช่น ตัวถัดไปเป็นแหล่งจ่ายกระแสใช่ไหมครับ แหล่งจ่ายกระแสจะใช้เป็น I แล้วก็ D C IDC กด Enter เลยนะครับปึ๊บ นี่มาแล้วครับ IDC แหล่งจ่ายไฟ เป็นแหล่งจ่ายกระแสตรงนะครับ เราก็จะหมุนมันเหมือนเดิม Ctrl แล้วกด R ครับ Ctrl R แล้วก็วางไปเลยปึ๊บ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกขวาไปครับให้มันหลุดออกไป โอเค เดี๋ยวเรามาใส่ตัวต้านทานก่อน พี่ลืมใส่ตรงนี้นะครับ จาก 1 กิโลโอห์มตัวนี้ ดับเบิลคลิกไปครับ แล้วเราก็ใส่ไปเลยตามรูปนะครับ 20 โอห์ม ใส่แค่ 20 เลยนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็น 10 เลยนะครับ 10 กด Enter หรือกดโอเคก็ได้นะครับ ตรงนี้ R3 ตัวนี้เป็น 30 ครับ โอเคไปเลย R4 ตัวนี้เป็น 40 ครับ ใส่ไปเลย แหล่งจ่ายกระแสตัวนี้เป็น 3 แอมป์นะ โอเค 3 แอมป์ กดโอเค ตอนนี้เราวาดรูปมามีอุปกรณ์ครบหมดแล้วนะครับ โอเคไหม ต่อไปเราจะต่อเชื่อมสายเข้าที่อุปกรณ์นะครับ สายไฟอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลย ดอ Y ตัวนี้นะครับ กดเข้ามา1ทีมันจะกลายเป็นรูปดินสอใช่ไหมครับ กดคลิกไปเลยนะครับ แล้วก็ลากเลย เอาใหม่นะ กดที่นี่นะครับ กดคลิกที่จุดต่อนะครับ แล้วก็ลากไปต่อเลย คลิกไปต่อกันเรื่อยๆให้ครบเลยครับ โอเค พี่ก็ลากต่อให้ครบเลยนะครับ พอเราต่อครบเสร็จแล้ว ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับน้อง คลิกขวานะเพื่อให้ดินสอตัวนี้หายไปนะครับ เราจะต้องต่อกราวด้วยครับ กราวเรามากดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยตัว G ใช้เป็นตัวนี้นะครับ GND Analog นะครับ โอเคนะ ใช้เป็น GND Analog ตัวนี้นะครับ กด Place and Code เลย เราก็จะไปวางด้านล่างเลยครับ ไปต่อเลย ปึ๊บ โอเคครับน้อง ตอนนี้เราต่อวงจรครบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการ Simulate กันแล้วนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ วิธีการที่จะ Simulate นะครับ เราก็ต้องไปเซฟก่อนนะครับ กดเซฟก่อนนะปึ๊บนะครับ พี่ก็จะไปที่ Desktop นะครับ สอนต่อวงจร PSpice อ่ะพี่เซฟไว้ในนี้นะครับ อ่ะ เป็น Schematic 1 บันทึกไปเลย ตอนนี้นะครับน้องๆ เราก็ต่อวงจรเสร็จครบหมดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเริ่มวิเคราะห์วงจรแล้วนะครับ เราไปที่ตัวนี้นะครับ Setup Analysis นะครับ กดเข้าไปเลย โอเค มันติ๊กอยู่ที่ Bias Point นะครับ ตัวนี้แหละ ใช้ตัวนี้แหละนะครับ กด close ไปได้เลย เสร็จแล้วมาตามด้วยครับ Simulate สีเหลืองๆนี่ปุ่มนี้นะครับ สีเหลืองๆนะ กด Simulate ไปเลยครับ โอเค พอกดเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นแรงดันไฟฟ้าออกมาเห็นไหมครับ ซึ่งมันจะเป็นค่าแรงดันที่โหนดนะครับน้อง อย่างเช่น 120 ตัวนี้ก็คือที่แรงดันที่โหนดเส้นบน 81.29 ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแรงดันที่โหนดนี้ 89.03 นะครับ ก็จะเป็นแรงดันที่โหนดข้างบน ส่วนที่ต่อกาวเนี่ยก็จะเป็นแรงดัน 0 โวลต์นั่นเองครับ น้องๆเห็นปุ่มนี้ไหมครับเนี่ย ปุ่ม V ที่มันถูกยุบไปเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นการกดค่าแรงดัน ถ้าน้องกดไปอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะหายไป กดอีกทีหนึ่งมันก็จะขึ้นมา หรืออยากดูกระแสก็มากดที่ปุ่มนี้นะครับ เป็นของ I กระแสนะ กดเข้าไปเลย เราก็จะได้ค่ากระแสของแต่ละกิ่งนะครับ แต่ละเส้นทางนะครับ ว่าได้เท่าไหร่บ้าง โอเคไหมครับ แต่ถ้าสมมุติอยากจะดูให้มันดีนิดนึง เรามากดที่นี่ครับ get new part อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราจะเลือกไปที่ viewpoint นะครับ พิมพ์ไปเลย vi นะครับ ขึ้นมาแล้ว viewpoint นะครับ viewpoint ตัวนี้ viewpoint ตัวนี้มันช่วยบอกอะไรมั่งมาจิ้มเลยครับ เอามาจิ้มที่โหนดนะครับ พอจิ้มปุ๊บ มันจะโชว์ค่าแรงดันไฟฟ้าขึ้นมาเลยเห็นไหม พอพี่จิ้มลงไปนะ ตรงนี้ได้แรงดันไฟฟ้าเลยนะครับ อีกทีหนึ่งนะ viewpoint อีกทีหนึ่ง พี่มาจิ้มที่โหนดนี้นะครับ นี่เลย โอเคไหมครับ อันนี้ก็เป็นการแสดงค่าแรงดันอีกทีหนึ่ง อีกแบบหนึ่งนะครับ โดยที่เราไปจิ้มที่โหนดตรงไหน มันก็จะขึ้นให้เราเลยนะครับ โอเคไหมครับน้องๆ อันนี้เป็นการแบบเบสิกเลยนะครับ ให้เห็นว่าแรงดันไฟฟ้า กระแสตรงแบตเตอรี่เรียกแบบไหน แรงจ่ายกระแสแบบไหน ตัวต้านทานยังไง ต่อพื้นฐานยังไง วิดีโอนี้จะเป็นแบบเบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะครับ ในวิดีโอถัดไปจะเป็นวงจรที่เริ่มยากขึ้น และก็มีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้น โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วย สำหรับวันนี้พี่ตั้นต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ